สบายดีทุกคน มากินข้าวเปียกตอนสองโมงปลายเนาะ กินข้าวเปียกขาหมูทุกคน ต้มเปื่อยๆเนาะ หรือว่าตีนจอกนั่นเองเนาะ ใส่ผักบุ้ง ใส่เห็ดเนาะ โอ้โห ยังฮ้อนๆออกอายหวนๆอยู่ทุกคน โอ้ย ได้ยินเสียงยังบ่ทุกคน ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน เสียงจักเนาะ เฮือนอยู่ใกล้นี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะทุกคน มากินนำกัน เปียกขาหมู ใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งก็อ่อนๆเนาะ แล้วก็ใส่เห็ดอีกเด้อทุกคน ปรุงมาแล้วเนาะ บ่ได้ใส่กระเทาะกระบ่ได้ใส่บักเผ็ดเจียวทุกคน ต้มแบบธรรมชาติหั้นนะ แบบเน้น เน้นบักเผ็ดดิบคุยกะปิเอาเนาะ พู้นน่ะ อู้ย ยังฮ้อนออกอายทวนๆอยู่เด้อไทเจ้า พู้นน่ะ โอ้ย ฟ้าบดแล้วทุกเจ้า พวกเจ้าเอ้ย แดด แดดบ่ออกแล้วมืดตึ๊บเลยเนาะ มาบ่เว้าหลายยายห่างมากิน โอ้ย ฮ้อน กินได้จั่งใดนี่ ฮ้อนแท้ กะปิกับบักใหญ่ เฮือนหลังนี้นี่ต้องแม่น ซื้อกะปินี่ต้องซื้อกับใหญ่แบบนี้เลยเนาะ ซื้อกับน้อยบ่กุ้มเดือนทุกคน เพราะว่าเฮือนหลังนี้มักกินตำแฮง อืม ได้ยินเสียงจักก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ คนข้างบ้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ ผักกับ หอม อืม มื้อนี้ก็แดดออกอากาศร้อน ต้มเปื่อยๆเด้งๆเลยทุกคน อืม ฮ้อน เหงื่อออกเต็ม เห็ด ติดแก้ว อืม เด้งๆเลยทุกคน เผ็ด เป็นไข้ทุกคน แล้วก็เป็นกลางเนาะ เป็นกลางอยู่ในปาก กินมะเผ็ดแล้วก็แสบปาก ขาหมู ขาหมูหรือว่าตีนจอกนั่นแหละทุกคน ซื้อเป็นขาเนาะ แล้วก็ให้แม่ค้าตัดสับๆให้ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MaeBie Family แหน่เด้อทุกคน